ก็ใส่แก้วกูเล่นเป็นถ้วยเลยแผ่นบางก็ว่ารุ่นสลิมดำปลื้อๆเลย กันละสวัสดีครับผมโอ้ 3 เมตรมาคลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วมาทำนี้เลย เค้กโอริโอ้หนึบ มั้งเห็นใน Facebook เขาบอกสูตรกันมาเนี่ยก็ใส่แก้วกูเล่นเป็นถ้วยเลย ซึ่งตอนผมไปซื้อเนี่ยมันไม่มีเรียกว่าโอริโอแบบธรรมดามีแต่แบบนี้ สงสัยเขาไปทำกินหมดมั้งเซเว่นนะแล้วก็มีนม ซึ่งไอ้สามอย่างที่ผมไม่เคยกินเอา นี่ไม่ใช่โอริโอดีกว่าใส่รวมไป มันใช่ไหมมันจะเข้ากันกับตัวอื่นเขาไหมเนี่ยมา นี่อันนี้เขาเรียกว่าโอริโอ อะไรสักอย่างอะว่า ไม่เคยกินเนี่ยไม่รู้ชื่อด้วยแกะก่อน โอ้แกะยากเว้ย แกะไงวะ ว่าแกะตรงไหนอะ นี่เหรอ อ๋อนี่ เอ้าเชี่ยร่วง โอ้มาเป็นห่ออย่างนี้เลยเว้ย เนี่ย แผ่นบางก็ว่ารุ่นสลิม มีสองห่อ ดูก่อนนี่เป็นอย่างนี้นะดูไว้ดู วางไว้อีกตัวหนึ่งโอริโอรสช็อกโกแลตนะ ใส่ช็อกโกแลตเดี๋ยวแกะ ปกติก็ใช่ไส้ธรรมดาแต่ผม หาไม่เจอแม่งหมด นี่อย่างนี้ ใส่เฉียด ใส่ไปตัวนี้แกะ กูต้องมาลำบากกับการแกะอีก มันทำหอยมันแกะง่ายไม่ได้ไงวะมันกูไม่แกะสองมือแต่แรก นี่เอาไหนล่ะนี่ ใส่ถ้วย นี่ดูก่อน นี่รุ่นสลิม เอาไม่โฟกัสให้กูวะ โฟกัสดิเฮ้ย ภาพมัวมัวชิมก่อนดิ รสอะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่ารสอะไร โอเคห่อ ต้องบอกทุกขั้นตอนเลยใช่ไหมเนี่ย ว่าลำบากลำบนเอ้าเชี่ยร่วงอีกแล้ว กล้องแม่งก็ไม่โฟกัสที่กู แกะดีๆก็ไม่ได้ แสงไป ตัวนี้ยังไม่หมด เหลืออีก3ชิ้น ต่อแปะออกก่อนหรือเปล่าวะ เนี่ย โฟกัส auto focus ต้องบดละเอียดก่อนต้อง รอเอาอันนี้เลย นี่ครก โคกนี่สาก กระเบือยันเรือรบ ก็เอาโอริโอ เทลงไป กูทำถูกไหมเนี่ย เทลงไป วางถ้วยไว้ก่อนกูต้องใช้มือขวาตำมือซ้ายมันไม่ถนัด ลำบากลำบนซะเหลือเกินเว้ย ตำ โอ้ ศูนย์มั่ว ไม่ตำละเอียดขนาดไหนวะ ถามคนดูคนดูคงจะตอบกูได้หรอก ละเอียดพอยังอันนี้ยังไม่ละเอียด มองผ่านก้อนแม่งลำบากเว้ย ปกติตั้งกล้องถ่าย ละเอียดพอยัง หัวดู หัวสากดำเลย ในโฟกัสที่กูอีกวางเหมือนเดิม ตีใส่ถ้วยคืน เอาโอ้โหหก กุยกุยกุยคืนเดี๋ยวไปทิ้ง นี่ละเอียด ก็ว่าเทนมต่อ นมก็เทขนาดไหนวะ ไม่รู้เว้ย ลำบากลำบนซะเกินกูถ่ายมือเดียวเนี่ย เปิดออกยากไหม นี่ งานพิเศษ วิธีเปิดได้พิเศษฝาทิ้ง ไอ้เหี้ยแกะยากเว้ย แกะไม่ออก โอ้ย ลำบากลำบน ออกละ แม่ เทลงไป ต้องบอกหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเทขนาดไหนวะ พอท่วมๆนี่ เรียบร้อยก็มากดมันลงไป เละเทะซะเหลือเกิน เอาใส่ไมโครเวฟกูลืมเปิดไมโครเวฟ แล้วหนึ่งเปิดก่อน จะดูดมือเปียก บอกแม่งทุกขั้นตอนเปิดออกมา นี่ ใส่ลงไป ใส่ฝาครอบด้วย ปิด ก็ให้ตั้งไว้สัก ตั้งองศาไว้ก่อน185 วัตต์150 วัตต์850 วัตต์ ตั้งไว้สัก1 นาที สตาร์ท เสร็จละ ถอดปลั๊กก่อน โอ๊ย ร้อนไหมวะ อุ่นๆ ถุงมือลายควายกู ผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือ ดำปลื้อๆเลย โอ้ยกลิ่นมันเป็นกลิ่น ยังไงอ่ะนี่เสร็จละ นี่ ฮะ มัน ดูชัด กล้องดีเกินมันไม่โฟกัสให้เว้ย รู้สึกอยากไอขึ้นมาเอาช้อนก่อน ทีมงานคุณภาพไม่เตรียมหาอะไรสักอย่าง ไหนเวลาช้อน นี่ลองดูดิเป็นยังไงวะ โอ้โห นี่ เหมือนขี้ควายเลยวะ ดำๆเหมือนขี้ควายเลย ขี้ควายตอนสีออกเขียวๆหน่อย ทุเรศทุลังซะเลยกู คน โอ้ยควันแตกดูดูชัดดูชัด ดูชัดดูไม่ชัดเว้ย จะจุงไปในกล้องแล้ว ไหนลองกินดูหน่อยสิ ยังไม่เป็นเท่าไหร่ ไม่ต้องแช่2 นาทีวะ เว็บ2 นาทีเอามันถ่ายแล้ววะ เดะเลย ว่าแม่อร่อยอ่ะเนี่ย ดื่มนมเพื่อสุขภาพ สุดยอดเลย ก็จบคลิปนี้แหละเอาง่ายๆก็อย่าลืมกดติดตามช่องโอ้ 3 เมตรนะครับก็อย่าลืมกดถูกใจเพจโอ้ 3 เมตรด้วยก็ ไปบ๊ายบาย ไปละ